สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมจริงๆ คลิปแบบนี้เนี่ยคิดว่าจะไม่ทำไม่แชร์ออกมาแล้วนะเอ่อเพราะก่อนหน้านี้อัดคลิปยาวๆไปแล้วพูดถึง iPhone 14 ทำไปแล้วครับ แต่รู้สึกว่าแบบ ไม่ลงดีกว่าก็ พวกสาระพวกนั้นเนี่ยจริงๆ หลายๆช่องใหญ่ๆเขาทำไปแล้ว พวกคุณก็ก็ควรไปดูของพวกเขามากกว่า ผมว่าเขาทำได้ดีกันมากแล้วนะครับ เอ่อแต่ถ้าเกิดว่าถ้าผมจะมาพูดบ้างว่าผมเป็นคนที่ชอบใช้ iPhone เนี่ยแล้วก็ใช้ iPhone อยู่แล้วเนี่ย ผมอยากมาแบ่งปันในมุมของเหมือนกับแบบเหมือนมีคนในบ้านมาถามแล้วว่าเฮ้ย iPhone 14 ออกมาเนี่ยเราสมควรสมควรจะซื้อไหม แล้วถ้าเราใช้ iPhone อยู่แล้ว เราควรเปลี่ยนหรือยัง iPhone เราควรใช้ iPhone รุ่นไหนอยู่เราถึงควรจะเปลี่ยนอ่ะผมจะมาพูดในมุมนี้ดีกว่านะครับ เอางี้ ถ้าเอาง่ายๆเลยนะ เอาแบบง่ายที่สุดก่อน ถ้าคุณใช้ iPhone รุ่นเก่าๆ ที่เป็น iPhone ปุ่มกดนะครับ iPhone เจ็ด เจ็ด plus ลงไป ย้ำว่าลงไปนะ เปลี่ยนเลยครับ ไม่ต้องคิดลังเล คุณจะซื้อรุ่น สิบสี่ ธรรมดา สิบสี่ plus หรืออะไรก็ตามแต่ซื้อไปเลย คุณสมควรเปลี่ยนแน่นอน แล้วก็คุ้มที่จะเปลี่ยนมาก ถ้ามีเงินมากๆหน่อยแล้วอย่าใช้ยาวมาก คุณมีโอกาสที่จะซื้อได้ได้ราคาสูง คุณซื้อรุ่น Pro ก็ได้ สิบสี่ Pro หรือว่า สิบสี่ Pro Max แล้วแต่ความชอบในขนาดหน้าจอนะครับเอ่อ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ iPhone แปด ล่ะ iPhone แปด แปด Plus ที่เป็นปุ่มสแกนนิ้วแบบสแกนหน้าจออย่างเงี้ย เอ่อก็ยังได้อัปเดตอยู่ด้วยเนี่ย สมควรจะเปลี่ยนไหม ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าเอ่อเช่นคุณใช้เหมือน iPhone แปด แล้วกันอ่ะที่หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วไม่ใหญ่มากเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันเริ่มแบตหมดไว คุณรู้สึกว่ามันเริ่มใช้งานหลากหลายหลากหลายแล้วลำบากแล้วใช้ใช้งานทั้งวันไม่ค่อยจะได้อะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็มันก็มีการค่าเสื่อมของแบตเตอรี่อะไรบ้างนะที่มันอาจจะอาจจะลดลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบ กว่าอะไรเงี้ย ก็สมควรจะเปลี่ยนเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณมีงบพอที่จะเปลี่ยน แต่ถามว่ารอถ้ารอได้ไหมก็ก็ถ้ารอได้ก็โอเค ถ้าคุณคิดว่าคุณฝืนใช้ได้คุณเป็นคนที่มีปัญหาการพก power bank อะไรติดตัวด้วยเนี่ย ผมว่าโอเค นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมมองว่าแม้แต่รุ่นที่เป็นรุ่น iPhone แปด แปด Plus เองก็ถ้าอัปเกรดได้ก็ควรอัปเกรดครับ อันนี้อันนี้แนะนำเพราะผมคิดว่า ปีหน้า iPhone แปด แปด Plus ที่เป็นปุ่มหน้าน่าจะไม่รอดที่ที่จะได้ไปต่อ ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะผมคิดอย่างนั้นเพราะว่า Apple เหมือนเริ่มที่จะเทความเป็นไปได้ที่จะอัปเดตพวก iPhone ที่เป็น iPhone ที่เป็นจอติ่งเนี่ยมากกว่านะครับที่เป็นพวกจอสแกนใบหน้านะครับ ผมคิดว่าเขาเขาเริ่มที่จะเอียงไปทางนั้นมากแล้วนะครับนะ แต่ว่าแล้วถ้าคนบอกเอาแล้วถ้าคนที่ใช้ เอส อี รุ่นที่สองล่ะ เอส อี รุ่นที่สองที่ก็เท่าเข้าเท่ากับ iPhone แปดอะนะครับหรือ เอส อี สาม เอส อี สามไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้คุณคือซื้อก็ซื้อได้ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบมือถือพกสะดวกและไม่ได้ซีเรียสเรื่องจอเล็ก ก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วง เพราะมันใช้ชิปที่แรงมากนะครับ ชิปเดียวกับ iPhone สิบสาม คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ได้ไม่นาน แต่แค่คุณจะต้องทนกับหน้าจอที่เล็กแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเป็น iPhone เอส อี สอง เอส อี สอง ล่ะ จริงๆก็ยังแรงอยู่นะ นี่พูดกันจากใจเลยนะครับ เพราะมันก็ใช้ชิป ประมวลผลที่ ก็ยังแรงอยู่ประมาณชิปเท่ากับ iPhone สิบ สิบสอง นะรู้สึกว่าอ่ะก็ ก็แล้วแต่ถ้าคุณหาได้นะ แต่ตอนนี้ที่ถ้ายังขายอยู่ในร้านแบบที่คุณไว้ใจได้จะซื้อพวกแบบว่า iStudio อะไรเงี้ย คุณก็ต้องเอ่อซื้อ iPhone เอส อี รุ่นที่สามนะครับ มันถ้ารุ่นที่สองน่าจะไม่มีแล้วนะครับ หรือว่าไปดูตามร้านทั่วๆไป Power Buy อะไรเงี้ยถ้ายังมีสต็อกอยู่ก็อาจจะซื้อได้ แต่ถ้าเกิดจะซื้อ เอส อี ขอขอแวะมาพูดเรื่อง เอส อี หนึ่งนะ ซื้อรุ่นที่สามไปเลยครับ จบ มาในมุมของ iPhone 14 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าคนที่ใช้ iPhone เก่า เช่น iPhone X iPhone X iPhone ติ่ง หน้าจอติ่ง สแกนใบหน้าเครื่องแรกของ Apple เลยเนี่ย สมควรเปลี่ยนหรือยัง บอกตามตรงนะ สมควรเปลี่ยน เหตุเพราะอย่างนี้ครับ หนึ่ง ถ้าคุณจะซ่อมจอ หรือทำอะไรก็ตามสมมติจอมีปัญหา ซึ่งส่วนใหญ่ผมได้ยินมาว่ามันจะค่อนข้างมีปัญหาที่จอเปลี่ยนหลายบาทครับ แพงมาก บางทีซื้อเครื่องมือสองได้อีกเครื่องเลยนะ แล้วก็ลำโพงจะชอบแตกกัน ไม่นานเดี๋ยวมันก็จะแตกอย่างเงี้ย คือมันจะไม่ได้คงทนมากเท่าไหร่นะครับ อืม และระบบสแกนใบหน้าก็ยังเป็นเหมือนเจนแรกใช่ไหมก็ก็ยังอาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าใช้ X อยู่แล้วรู้สึกว่าเบื่อแล้ว แล้วรู้สึกว่าเออมันก็ใช้งานไม่ได้เอ่อสมบุกสมบันเท่าที่ควรแล้วเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ไหลลื่นมากแล้วนะครับ แล้วก็แบตเริ่มหมดไว จอก็เริ่มมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็ควรเปลี่ยนครับ ไม่ไม่ผมไม่แนะนำให้ให้พยายามไปไปเปลี่ยนจอใหม่หรือจ่ายตังค์เพื่อซ่อมจอจ่ายตังค์เพื่อเปลี่ยนแบตจ่ายตังค์เพื่อซ่อมลำโพงผมรู้สึกว่าถ้าเกิดซื้อใหม่ได้ ซื้อเพราะคุณเป็นถ้าคุณเป็นคนที่ใช้มือถือที่ยาวๆนะซื้อ สิบสี่ ไปเลย แต่ถ้า สิบสี่ เนี่ย ผมว่าถ้าแนะนำนะก็โอเคสิบคนที่ใช้ สิบสี่ ธรรมดาหรือจะเป็น สิบสี่ plus เนี่ยโอเค สิบสี่ plus อาจจะต้องรอก่อนนะครับ แต่ว่า สิบสี่ ธรรมดาเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มให้เราจองใกล้ๆจะวางจำหน่ายแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ คนที่ใช้ iPhone X อยู่แล้วไป สิบสี่ ธรรมดาใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหา คราวนี้มาเป็นพวกที่เป็นแบบคนแนวผมเนี่ยชอบโทรศัพท์ชอบ iPhone อะไรออกมาใหม่ๆนี้จริงๆอยากได้ตลอดเวลาอยากได้ทุกปีไม่ว่าเราจะด่ามันว่าเดิมๆก็ตามนะครับ คนที่ใช้ iPhone ระดับที่เป็น iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro อ่าจะ Max ไม่ Max แล้วแต่นะครับ ผม สิบสอง Pro นะครับที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะครับหรือ สิบสอง Pro Max อะไรก็ตามแต่หรือว่า สิบสอง ธรรมดาอะไรเงี้ยสมควรอัปเกรดไหมถ้าเป็น สิบสี่ มันทั้งจะไปก็ได้และไม่ไปก็ได้ครับ ที่ถ้าถ้าเราไปสิ่งที่เราได้แน่นอนคือชิปที่แรงขึ้น ถ้าเราเป็นพวกกลุ่มที่เป็น iPhone สิบสอง แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด นะ เราจะได้ชิปที่แรงขึ้นสำหรับ iPhone 14 ธรรมดา เพื่อจะได้ประหยัดเงิน ถ้าเป็น สิบสี่ ธรรมดาเนี่ยชิปมันจะเป็นชิปเดียวกับ iPhone สิบสาม ซึ่งการที่เราจะไปใช้งาน iPhone 14 แล้วเราเจอชิปเดียวกับ iPhone สิบสาม เนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะเราอยู่ที่ iPhone สิบสอง ไงนี่ iPhone สิบสาม เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราไปใช้ สิบสี่ แล้วก็เราก็ถือว่าเออ สิบสี่ ธรรมดามันอาจจะใช้ชิปของ สิบสาม แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะ สิบสี่ เนี่ยมันก็ได้พัฒนาชิปให้แรงขึ้นอีกนิดนึง อย่างน้อยเราใช้ สิบสอง อยู่เนี่ยมันก็ช้ากว่าอยู่แล้ว เราก็ได้ไปใช้ชิปที่ที่ที่สูงขึ้น ถูกไหมครับ อ่า แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสยังใช้งานได้อยู่เหมือนผม สิบสอง Pro เอาจริงๆก็ยังใช้งานได้อยู่อยากได้ สิบสี่ นะ แต่ก็ก็ถือว่าใช้งานตัวนี้ยังดีอยู่ก็ไม่เป็นไร แล้วถามว่า สิบสอง รุ่นไหนที่คุณควรจะเปลี่ยน ถ้าคิดว่าอยากจะได้คุณภาพที่ดีขึ้นในองค์รวมทั้งหมดจากการซื้อ สิบสี่ หรือ สิบสี่ plus iPhone สิบสอง mini ครับ
This is iPhone twelve mini.
คุณขายเปลี่ยนเลยครับ หรือคุณอะไรแล้วแต่ละคุณคุณควรเปลี่ยน ผมซื้อ สิบสอง mini เนี่ย แบตเตอรี่มีปัญหามาก และการอัปเดตเป็น iOS สิบหก เนี่ย แม้ว่าจะมีสีสันน่าสนใจ มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะที่ให้คุณได้ใช้งานเนี่ย แต่เชื่อเถอะว่า iPhone สิบสอง mini น่าจะเอาไม่อยู่ในเรื่องแบตเตอรี่ ผมกลัวว่ามันจะใช้ได้ทั้งไม่ดีไม่ดีอาจจะใช้ได้ไม่นานมากด้วยซ้ำนะอาจจะแบตเตอรี่อาจจะ ไม่ทนเท่าที่ควรจะเป็น นะครับผม ส่วน สิบสาม mini ก็แล้วแต่ก็ก็แบตอาจจะอึดขึ้นจาก สิบสอง mini แต่ผมก็มองว่าก็อาจจะต้องยังคงต้อง power bank อยู่บ้าง แต่ก็ยังพอที่จะไว้ใจได้บ้างมากกว่าตอนใช้ สิบสอง mini ผมเคยใช้ สิบสอง mini มาช่วงหนึ่ง ใช้แค่ประมาณ สิบ วันผมขายเลยครับ ขายเลย ผมไม่ไม่ไม่ไหวกับแบตเตอรี่จริงๆว่ะเอออะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน สิบสาม mini ก็ไม่ได้ลองใช้แต่ก็คิดว่าแต่แต่เท่าที่ทราบไม่ใช่ก็คิดว่าเท่าที่ทราบว่าแบตมันดีขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทนนะ เอ่อแต่ถ้าคนที่ใช้ สิบสาม mini อยากจะอัปเกรดให้จอใหญ่ขึ้นเป็น สิบสี่ ก็ได้ก็ยอมได้ สิบสี่ หรือ สิบสี่ plus ก็ถ้ารอได้ก็รอ หรือถ้าเป็น สิบสี่ Pro ไปเลยก็ก็ดีก็ก็ก็อาจจะได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากๆเลยถ้าใช้ถ้าถ้าใครซื้อรุ่น Pro ได้ คราวนี้คนที่ใช้ สิบสาม สิบสาม Pro จะ Max ไม่ Max แล้วแต่ สมควรจะเปลี่ยนไหมเป็น สิบสี่ หรือเป็น สิบสี่ Pro ผมมองว่าถ้าคนที่ใช้ สิบสาม อยู่ ต่อให้เป็น สิบสาม mini ก็เถอะนะ สิบสาม แล้วก็ สิบสาม Pro Pro Max เนี่ย ถ้าคุณจะอัปเดต เป็นรุ่น สิบสี่ คุณควรซื้อรุ่น Pro เท่านั้น ถึงจะคุ้มค่าและรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ นะครับ ผมคิดว่ามันไม่มีเหตุผลที่คุณจะซื้อรุ่นธรรมดาเลย ต่อให้รุ่นธรรมดามี สิบสี่ plus ให้เป็นทางเลือกให้จอใหญ่ขึ้น แต่ผมมองถึงว่าการที่คุณสมมติคุณมี สิบสาม Pro Max จอใหญ่อยู่นะ แล้วคุณอัปเดตตัวเองไปใช้ สิบสี่ Pro ธรรมดาที่จอเล็กลงมานิดนึง แต่เป็น Pro นะของ สิบสี่ ก็ยังน่าสนใจก็ยังมองว่าเออก็คุ้มที่จะเปลี่ยน เพราะมันได้อะไรใหม่ๆจริงๆ ได้ Dynamic Island ติ่งแบบใหม่ ซึ่งก็มีอะไรที่มันดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็เออการรบกวนทางสายตาในการดูจอเวลาเราดูหนังเต็มๆจอมันก็น้อยลงจริงๆนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้ แล้วก็คุ้มค่าจะเปลี่ยนถ้าเราไม่มีติดปัญหาเรื่องที่แบบงบประมาณนะอ่ะแต่ถ้าใครมองว่าเออถ้าถ้าใครมองว่าแล้วจะซื้อรุ่นไหนดีถ้าสมมติว่าเอออยากจะซื้อ สิบสี่นะสักรุ่นหนึ่งอะไรก็ได้อ่ะสมมติว่าใช้มือถือ เหมือนผมประมาณรุ่นไม่เก่ามากประมาณ สิบสอง Pro หรือ iPhone สิบเอ็ด อยู่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนนะครับหรือใช้ Android มาอยากจะเปลี่ยนไปใช้ iPhone ดูรุ่นไหนคุ้มที่สุด ถ้าต้องจ่ายตังค์แล้วอะไรเงี้ยนะครับหรือจะผูกกับเครือข่าย Operator ตั้งแต่ต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่า สิบสี่ plus สมควรที่จะรอซื้อมากที่สุด เพราะว่า หนึ่ง ได้หน้าจอใหญ่ แล้วก็จอคุณภาพดีด้วย และไม่แพงเวอร์จนเกินไป ก็แพงนะ แต่ก็ไม่ได้เวอร์มากเหมือน สิบสี่ Pro แล้วก็ใครที่ได้มาลองใช้อยากจะใช้ iPhone ครั้งแรก ผมมองว่า สิบสี่ แล้วมาจาก Android ที่จอใหญ่ๆกันเยอะๆแล้วเนี่ยมาใช้ สิบสี่ plus ที่เป็นหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วผมว่าน่าสน นะครับคนที่ใช้ iPhone อย่างเราเราเองที่ผมใช้ หกจุดหนึ่ง นิ้วมาก่อน หรือว่าใครที่ใช้ iPhone พวก เอส เอส Max ที่แบบ หกจุดห้า เนี่ยพอมาใช้ สิบสี่ plus นะครับ สิบสี่ ธรรมดาที่เป็น plus เนี่ยจอมัน หกจุดเจ็ด มันใหญ่ขึ้น มันก็รู้สึกว่าเออเออใช้งานได้เต็มตามากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องจ่ายแพงมากจนเกินไปได้ความเอาเงินที่ต้องจ่ายแพงๆไปเพิ่มความจุให้มากขึ้นแทนดีกว่า แล้วก็ทำงานได้มากขึ้นตัดวิดีโออะไรก็ตัดได้สนุกขึ้นถ่ายคลิปอะไรสนุกมากขึ้นดูหนังดูคอนเทนต์ได้สนุกมากขึ้น เล่นเกมสนุกมากขึ้นเพราะชิปยังไงชิปมันก็แรงขึ้นแม้ว่ามันจะใช้ของ iPhone สิบสาม ก็ตามนะครับสำหรับผม iPhone 14 Plus ผมเชียร์มากที่สุดนะครับก็คิดว่าเท่านี้แหละนะครับถ้าถ้าเกิดคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์อะไรเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับก็ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วก็แชร์แบ่งปันเพื่อนๆที่สนใจเรื่องเดียวกับคุณนะครับและถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดตามสนใจแล้วก็ชอบในสิ่งที่ผมพูดแบบนี้ ก็ช่วยกดปุ่มติดตาม Subscribe นะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะแล้วก็ใครมีอะไรอยากจะแบ่งปันความคิดมาพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้นะเผื่อผมและเพื่อนๆคนอื่นได้เข้ามาอ่านด้วยกันนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ บาย